ระหว่างบอสกับสามสิบล้าน ซอเลือกอะไร แน่นอนมันคือคำตอบที่ตอบยาก แต่ถ้าเป็นดิฉันแล้ว ดิฉันคิดว่า ดิฉันเลือกคุณลุงค่ะ เพราะว่าชีวิตมีค่ามากกว่าเงินสามสิบล้านแน่นอน ระหว่างบอสกับสามสิบล้าน ซอเลือกอะไร แน่นอนมันคือคำตอบที่ตอบยาก แต่ถ้าเป็นดิฉันแล้ว ดิฉันคิดว่า ดิฉันเลือกคุณลุงค่ะ เพราะว่าชีวิตมีค่ามากกว่าเงินสามสิบล้านแน่นอน